วิธีล้างพัดลมที่เราไม่ได้ใช้งานนานๆ ถอดตะแกรงออก และใบพัดของพัดลม ฝาครอบมอเตอร์ ถอดฐานล่างของพัดลม แล้วใช้แปรงสีฟันเก่า แปรงทำความสะอาด ฝุ่น หยากไย่อะไรต่างๆ บริเวณมอเตอร์ และบริเวณสวิตช์พัดลม ใช้น้ำมันจักรหยอดที่แกนใบพัด ล้างทำความสะอาดชิ้นส่วนต่างๆที่เราถอดออกมา ด้วยน้ำยาล้างจาน ปล่อยไว้ให้แห้งหรือจะเอาไปตากแดดก็ได้ จากนั้นประกอบชิ้นส่วนต่างๆกลับเข้าที่เดิม เพียงเท่านี้เราก็จะได้พัดลมตัวเก่าของเราให้กลับมาใช้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ